สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่าน ท่านใดกำลังหางานอยู่นะครับ แล้วก็ท่านอยู่ในแถวจังหวัดมุกดาหารนะ วันนี้บริษัทที่ชื่อว่าสหเรืองจำกัด เขารับสมัครพนักงานชั่วคราวประจำฤดูกาลหีบอ้อย ปี 64/65 นะครับ ท่านดูนะบริษัทสหเรืองจำกัดต้องการรับสมัครพนักงานชั่วคราว เข้าทำงานหน้าเปิดหีบ ดังมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ โอ้จำนวนเยอะมากนะครับ เริ่มตั้งแต่ข้อ 1 เป็นพนักงานห้องน้ำมัน เพศหญิง 3 คน พนักงานห้องเรียกคิว หญิง 12 คนนะครับ นี่เป็น 3 กะด้วยนะครับ พนักงานห้องช่างก็หญิงจำนวน 22 คน 3 กะ พนักงานห้องคิวดัมชายหรือว่าหญิงก็ได้ 6 คน 3 กะ พนักงานห้องเคมีชายหรือว่าหญิงจำนวน 42 คนนะ 3 กะ พนักงานบรรจุน้ำตาล 50 กิโลกรัม หญิงจำนวน 12 คน 3 กะ พนักงานจัดเรียงน้ำตาล เพศชายนะครับจำนวน 54 คน พนักงานนับน้ำตาลชายจำนวน 3 คน 3 กะ พนักงานแผนกตะกาวนะครับ เป็นเพศชาย 49 คน พนักงานแผนกลูกหีบ เป็นเพศชาย 7 คน พนักงานแผนกเทอร์ไบนะครับ เพศชาย 9 คน พนักงานแผนกหม้อกรอง เพศชาย 30 คน พนักงานแผนกหม้อน้ำ เพศชาย 31 คน พนักงานแผนกหม้อต้ม เพศชาย 14 คน พนักงานแผนกหม้อเคี่ยว เพศชาย 23 คน พนักงานแผนกหม้อปั่น เพศชาย 24 คน พนักงานแผนกยานยนต์ เป็นเพศชาย 16 คน พนักงานลานรับอ้อย ชายหรือว่าหญิงนะ 26 คน แล้วก็พนักงานเก็บอ้อยตกหล่น เพศชาย 6 คน 3 กะ เดี๋ยวดูรายละเอียดต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง คุณสมบัติต้องมีสัญชาติไทยนะ อายุ 20 ปีขึ้นไป วุฒิม.3 ขึ้นไป ยกเว้นผู้ที่เคยมีประสบการณ์การทำงานกับบริษัทสหเรืองจำกัดมาก่อน แสดงว่าคนที่เคยทำงานกับสหเรืองเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใช้วุฒิม.3 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวท่านลองติดต่อไปนะ ต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็ม โอ้โห นี่ไฮไลท์สีแดงจำเป็นมาก เห็นไหม ยุคนี้สมัยนี้นะครับ จะทำงานแบบนี้ต้องฉีดวัคซีนโควิดครบ 2 เข็มก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เป็นโรคร้ายแรงตามที่กฎหมายประกาศไว้ ไม่เป็นบุคคลที่เคยกระทำความผิด ซึ่งศาลลงโทษจำคุกมาก่อน ยกเว้นความผิดโดยประมาท ท่านดูหลักฐานการสมัครนะครับ มีรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกแว่นกันแดด ขนาด 1 นิ้ว 2 รูปถ่ายไม่เกิน 6 เดือน สำเนาทะเบียนบ้าน 2 แผ่น สำเนาบัตรประชาชนที่ไม่หมดอายุจำนวน 2 แผ่น สำเนาวุฒิการศึกษาขั้นสูงสุดจำนวน 1 แผ่น ที่สำคัญก็ไฮไลท์สีแดงเช่นเดียวกันเป็นสำเนาการฉีดวัคซีนโควิด -19 จำนวน 1 แผ่นนะครับ แล้วก็สำเนาใบผ่านการเกณฑ์ทหารก็เพศชายนะ 1 แผ่น แล้วก็สำเนาใบขับขี่ที่ไม่หมดอายุด้วยนะ 1 แผ่น กรณีท่านสมัครขับรถแผนกยานยนต์ และขับรถยกลานรับอ้อย ที่สำคัญต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ แล้วก็วงเล็บเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาล ท่านจะไปโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าไปคลินิกก็ไม่ได้จำนวน 1 แผ่นนะครับ ใบรับรองแพทย์เขาใช้ตัวจริงนะ เขาไม่ใช่สำเนานะครับ มีหมายเหตุว่ากรณีสมัครแผนกเคมีต้องมีใบรับรองแพทย์ในเรื่องของตาบอดสีด้วยครับ มาประกอบการสมัครวุฒิการศึกษาม.6 ขึ้นไปหรือเทียบเท่านะครับ ใครที่สมัครแผนกเคมีนะครับอย่าลืมว่าใบรับรองแพทย์ต้องระบุเรื่องตาบอดสีมาด้วยนะครับต่อไปไปดูกำหนดการกันก่อน วันที่รับสมัครก็คือ 27 กันยา 64 นี้ถึง 22 ตุลา 64 รับสมัครทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เว้นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 8:30 นตอนเช้าถึง 16:30 นะครับ ก็คือ 4:30 นนะครับตอนเย็น ไปเวลานี้นะครับ แล้วก็สถานที่รับสมัครฝ่ายบุคคลอาคารสำนักงานบริษัทสหเรืองจำกัด จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้สอบสัมภาษณ์วันที่ 30 ตุลา 64 แล้วก็วันสอบสัมภาษณ์ก็คือวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 เวลา 09.00 ถึง 16.30 มีเวลาสอบสัมภาษณ์ค่อนข้างจะยาว เพราะว่าเขารับหลายตำแหน่งใช่ไหมครับ แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้ได้รับเข้าทำงานก็คือวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 นะ ท่านใดสนใจและต้องการสอบถามเพิ่มเติม เดี๋ยวดูเบอร์โทรให้ครับ ท่านสามารถโทรไปถามได้นะครับ บริษัทตั้งอยู่เลขที่ 76 หมู่ที่ 8 บ้านปาหวาย ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง มุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร 49000 เบอร์โทรศัพท์อยู่นี่ครับ 042660401 ถึง 2 อีกครั้งนะ 042660401 ถึง 2 ท่านที่สนใจแนะนำให้ท่านโทรสอบถามไปก่อน ถ้าท่านไม่เข้าใจข้อไหนก็ถามเจ้าที่ฝ่ายบุคคลนะครับ แล้วก็ถ้ามีคุณสมบัติก็จัดเตรียมเอกสารไปสมัครตามวันเวลาที่กำหนด ก็อยากให้ท่านได้ทำงานทุกคนครับในสภาวะเช่นนี้ ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ